วันนี้นะคะ ที่ร้านต้องปิดร้านเนื่องจากว่าที่ร้าน บริการเฉพาะผู้หญิง แต่เผอิญสามีไม่ได้เป็นผู้หญิงค่ะ แล้วเขามีอาการปวดกล้ามเนื้อ เราก็ ถือโอกาสเนี้ย จะมาทำให้ดูเลยว่าถ้าดูแลกล้ามเนื้อคนในครอบครัวแบบง่ายๆที่สามารถดูแล้วไปทำเองได้ทำกันยังไงบ้างเดี๋ยวจะบอกขั้นตอนอย่างละเอียด หรือว่าถ้าใครสงสัยและอยากได้ละเอียดมากกว่านั้นไปอีกเฉพาะบุคคลแล้วก็ สามารถ ฝากข้อความมาถามได้นะคะ ยินดีตอบค่ะ เรามาดูขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ จะบอกก่อนว่า อาการที่เขาเป็นวันนี้นะคะก็คืออาการ กล้ามเนื้อเป็นหลัก ทีนี้จัดท่าให้อยู่ในท่าตรงนะคะ เพื่อที่จะสำรวจว่ามีก้อนกล้ามเนื้อตรงไหนบ้าง โดยวิธีการเช็คไปทีละขานะคะ เช็คไปทีละขาว่ามีก้อนกล้ามเนื้อตรงไหนเกร็งตึงบ้าง เพราะว่ามันเป็นสาเหตุเชื่อมต่อกันได้ทุกส่วนเลยค่ะ อันนี้เน้นย้ำนะคะ เราจะดูแลเฉพาะเรื่องกล้ามเนื้อและต่อมน้ำเหลืองที่มันโตบวมมานอก นอกนอกจาก โตบวมมาตรง ลักษณะผิวหนังจนสัมผัสได้ มีการเกร็งแล้วก็มีกล้ามเนื้อเกร็งเป็นบางส่วนของร่างกายนะคะ แล้วก็มีการ อุดตันของต่อมน้ำเหลืองที่เป็นก้อนเกร็งแล้วก็พอกดลงไปแล้วก็จะเป็นลักษณะเหมือนกับว่า มีน้ำอยู่ภายใต้ชั้นผิวหนัง วิธีการแก้ในส่วนนี้นะคะ ก่อนอื่นเราต้องใช้การคลายกล้ามเนื้อแบบ ใช้ออย ทาไปบนผิวแล้วก็ เดี๋ยวจะทำให้ดูนะคะว่าจะทำยังไง อันนี้เราใช้ออยนะคะที่ สามารถทำให้ผิวหนังเนี่ยไม่เกิดการเสียดสีเวลาทาลงไป แต่ทีนี้ตรงนี้เนี่ย พี่ไม่ขอบอกรายละเอียดว่ายี่ห้ออะไรนะ เนื่องจากว่าพี่กำลังอยากได้สปอนเซอร์อยู่ ถ้าใครอยากให้ระบุยี่ห้อและผลิตภัณฑ์อันไหนใช้ดีไม่เหนียวเหนอะหนะไม่ติดผิวหนังก็ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะ เดี๋ยวพี่ถ้ามันดีจริงแล้วโอเคนะ เดี๋ยว พี่จะรีวิวให้เต็มที่เลย นี่นะคะ เราไม่ต้องเน้นไปส่วนไหนเป็นพิเศษนะคะ มืออะค่ะ ลักษณะของมือ กางมือออกอย่างนี้นะคะ โดย โดยที่มือเนี่ยมีออยอยู่ แล้วก็คลายไปอย่างเงี้ย ใช้น้ำหนักกดนิดหน่อย นิดหน่อยเท่านั้นนะคะ เพราะว่า เราบอกว่าเรา เน้นเฉพาะกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อและเส้นเอ็นที่ เราสามารถดูแลกันเองได้ แต่ถ้าส่วนลึกไปกว่านั้น แนะนำให้ปรึกษาแพทย์นะคะ นะคะ มือเราจะสัมผัสรู้ว่า เนื้อ เนื้อปกติ กับ เนื้อที่มีกล้ามเนื้อเกร็งเนี่ย มันจะแตกต่างกัน เพราะว่ามันจะมีผิวหนัง ที่บวมปูดขึ้นมา ตรงชั้นผิวหนังอะค่ะ ทีนี้พอ พอ ถ้าเราทำถูกวิธีนะคะ มันก็จะมีขนาดที่เล็กลง วิธีนี้นะคะใช้ได้กับผู้หญิง ที่มี กล้ามเนื้อที่บวมออกมา ที่เป็นต่อมไขมันนะคะ ใช้ได้ดีแล้วก็ปลอดภัยด้วย ส่วนใหญ่ลูกค้าที่ร้านก็ จะเป็นผู้หญิงนะคะ พี่ก็เลยถนัด ที่จะ แชร์เรื่องราวของผู้หญิง เพราะว่า วันวันหนึ่งเนี่ย ก็ได้ดูแลกลุ่ม ลูกค้าผู้หญิงเยอะมาก จนกระทั่ง ลักษณะ ก็สามารถบอกให้รู้แล้วว่าว่าบางคนเนี่ย เขาไม่ได้อ้วนนะคะ แค่ มีลมในร่างกายแล้วทำให้ตัวบวม หรือบางคนก็แค่ ร่างกายสะสม น้ำเหลืองเสียแล้วก็ร่างกายเนี่ยมีบวมน้ำจนเกินไป แค่คลายกล้ามเนื้อและระบายน้ำเหลืองออก ขนาดตัวก็จะเพรียวลงแล้วค่ะ แต่บางคนที่ตกใจในอาการของตัวเองพอไปเจอ การดูดไขมันอะไรเงี้ย ก็ เลยรีบไปดูดไขมัน แต่ความจริงแล้วก็ เห็นผลเลยค่ะ ลดลงเลย แต่ผลที่ตามมาก็แล้วแต่กรณีนะคะ แต่ถ้าแบบนี้มันเหมือนเป็นการออกกำลังกายไปด้วยค่ะ ผลข้างเคียงคือสบายแล้วก็ปลอดภัย อาจจะต้องมาหาพี่บ่อยๆก็แค่นั้นเอง เนี่ยค่ะ ถ้าสัมผัสลงไปมันก็จะจะรู้สึกว่าแตก ตรงมือค่ะ เราจะทำไปอย่างนี้ทั่วตัวเลยนะคะ ทั่วตัวแบบว่า ละเอียดโดยที่ไม่เว้นเลย แต่ว่า คลิปนี้เดี๋ยวพี่จะมาสาธิตแค่ขาหนึ่งข้าง เพราะว่าถ้าใช้เวลาทั่วตัว มันจะใช้เวลานานมาก เพราะว่าทุกอย่างต้องทำไปโดยละเอียดมาก แล้วก็ สิ่งที่สะสมมันก็ ไม่ได้สะสมแค่วันเดียวเนาะ มันหลายวันแล้วก็เราก็เลยต้องใช้เวลา เพราะฉะนั้น ถ้าดู แค่สาธิตขาข้างเดียวเนี่ย ทุกคนก็สามารถไปทำตามได้เลยนะ แต่ว่าขอย้ำว่าทำทั่วตัวนะจ๊ะ ห้ามทำเฉพาะส่วน เพราะว่าเดี๋ยวร่างกายจะไม่เท่ากันค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ ต้องขอจบแค่นี้ เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวพี่จะไป รีดกล้ามเนื้อต่อทั้งตัวเนาะ เพื่อให้ร่างกายทั้งตัวเนี่ยได้สบายทุกส่วน พี่คิดว่า ร่างกายสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้น ถ้ายังไม่เป็นอะไรมาก ก็ดูแลกันเองก่อน ก่อนที่จะไปหาหมอนะคะ ช่วงนี้หมอทำงานหนัก ทุกคนก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้า เดี๋ยวพี่จะมา ถ่ายทอดเรื่องการดูแลไขมันภายใต้ช่องท้อง ซึ่งเกิดมาจากสาเหตุการปวดหลังนะคะ แล้วติดตามชมนะคะ